สวัสดีครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆครับ เมนูลดความอ้วนของคุณแม่ครับ ก็เป็น ยำไข่ต้มครับ เริ่มต้นด้วย เอาหอมแดงนะครับ กับพริกหนูซอยครับ แล้วเดี๋ยวเราปรุงรสกันเลยครับ ใส่น้ำมะนาว ใส่มะนาวลงไปครับ เข้มข้น ใส่น้ำตาลทรายไปนิดนึงฮะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาซะหน่อยนะครับ กินเบาๆครับ เป็นยำไข่ต้มนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ เคล้าครับ ให้เข้ากันครับ ให้น้ำตาลทรายละลายตัวนิดนึงครับ ที่สำคัญครับ อย่าลืมชิมครับ ว่าได้รสชาติที่ต้องการหรือยังเนี่ยนะครับ แล้วก็อ่อนเค็มอ่อนเปรี้ยวอะไรก็จัดไปครับ อันนี้เรามีแอปเปิลครับ เราก็โรยไปครับ แอปเปิลเขียว ถ้าใครจะใช้เป็นมะม่วงก็ได้นะครับ แล้วเราก็เอาน้ำยำครับ ราดหน้าเลย ง่ายไหมครับ แค่นี้ก็ได้เมนูยำไข่ต้มอร่อยๆ 1 ชามแล้วครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ